ปิดฉากรักเจ็ดปี จ๊ะนงผณี ประกาศเลิกแจ็คธนพล ยันจบด้วยดี เรียกว่าเป็นข่าวช็อกแฟนๆของจ๊ะนงผณี มหาดไทย หรือที่เราจักกันในจ๊ะคันหู นักร้องคนดังซึ่งคบหากับแจ็คธนพลมานานกว่าเจ็ดปี ล่าสุดเมื่อ สอง ตุลาคม จ๊ะนงผณี ได้ออกมาโพสต์ข้อความเผยเรื่องช็อก ประกาศแยกทางกับคนรักอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมา และว่าจ๊ะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะ จ๊ะกับพี่แจ็คเราตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน คอย support กัน ธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่ จ๊ะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้อง และแฟนคลับสบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอด เจ็ด ปีที่คบกัน ไม่มีเรื่องมือที่สาม สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ็คขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ทุกคนคอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอด ภายหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจสาวจ๊ะอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่มาของข่าวจากมติชนออนไลน์ มติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช